โคมถนนโซลาร์เซลล์นะครับรุ่นเลเซอร์ซีรีส์นะครับตัวนี้ body อลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวนี้หล่อขึ้นรูปมาอย่างดีเลยนะครับ ไอ พี หกสิบห้า จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นโคมถนนโซลาร์เซลล์นะครับรุ่นเลเซอร์ซีรีส์นะครับรุ่นนี้รุ่นนี้จะเป็น body อลูมิเนียมนะครับ body อลูมิเนียมอลลอยนะครับตัวนี้หล่อขึ้นรูปมาอย่างดีเลยนะครับ ไอ พี หกสิบห้า ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับ ชิป แอล อี ดี ห้าศูนย์ห้าสี่นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อย ลูเมนต่อวัตต์นะครับ หกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ลูเมนนะครับ รุ่นนี้เหมาะกับงานงานราชการงานสเปคนะครับใส่กับท่อ สาม นิ้วนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะเป็น mono นะครับเหมาะกับแดดเมืองไทยมากเลยนะครับรุ่นนี้แบตเตอรี่นะครับ สามจุดสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ เจ็ดสิบ แอมป์ แปดสิบ แอมป์ แล้วก็ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ใช้งานยาวนาน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับรุ่นนี้หลักการทำงานนะครับกดปุ่มเปิดตัวนี้นะครับทุกตัวนะครับเขาก็จะ auto เองได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะครับ ส่วนรีโมทนะครับการทำงานของรีโมทก็คือก็จะมีปุ่ม on off นะครับ ต้องกดปุ่มเปิดก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานรีโมทได้นะครับ ตั้งเวลา สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็ เพิ่มแสงลดแสงนะครับตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม auto นะครับ ตรงนี้เขา auto อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะดับไปเองนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้ามืดนะครับ เขาก็จะติดขึ้นมาเองเลยนะ แบบนี้นะครับ อพอโดนแสงปุ๊บเขาก็ดับ นะเป็น auto อยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับสถานะการชาร์จนะครับจะวิ่งอย่างนี้นะครับนั่นก็คือ เราได้เปิดสวิตช์ไว้แล้วนะครับแต่ถ้าเราปิดสวิตช์นะครับ จะขึ้นสถานะการชาร์จแค่สีเขียวจุดเดียวนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตัวนี้ ส่วนฝาครอบเลนนะครับออกแบบมาให้นูนๆแบบนี้นะครับเพื่อให้แสงสว่างได้กระจายได้มากขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย BEWON ทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ทุกช่องทาง เดี๋ยวเราไปดูแสงตอนกลางคืนกันนะครับ อ่าแล้วเรามาดูแสงสว่างตัวหกสิบวัตต์กันนะครับ แปดสิบวัตต์ หนึ่งร้อยวัตต์ ร้อยยี่สิบ วัตต์